สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคงพันตุลกัน วันนี้มากินต้มจับฉ่ายกับแคบหมูมาด้วยค่ะพี่น้อง แคบหมู EP ที่71ค่ะ แล้วก็ต้มจับฉ่ายแซ่บๆมาด้วยค่ะพี่น้อง โยเข้าแล้วค่ะ ข้าวเย็นนะคะวันนี้ หวานมากเลยค่ะ หรือจะมาทางนี้ก็ได้ค่ะ แคบหมูกรอบกรอบค่ะ EP ที่71ค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลาการครับผม
เล็ดยิ้ม มาค่ะ FC มากินน้ำกัน ยิ้มให้กำลังใจ FC ด้วยค่ะ เล็ด
มาครับพี่น้องมาทานข้าวเย็นด้วยกันครับผม
แคบหมูแซ่บแซ่บ
จับฉ่ายครับ ตามด้วยแคบหมูภูมิพันธ์ครับฝีมือภูมิพันธ์เหมือนเดิม มาพี่น้องมา หิวมากแล้ว
แคบหมูอร่อยมากเลยค่ะ
เนื้อแต่เดียวเพิ่งทำเสร็จเมื่อสักครู่เนี่ยภูมิพันธ์เอามา ทำใส่ จับฉ่ายครับพี่น้อง
แคบหมูก็กรอบกรอบ แซ่บแซ่บค่ะพี่น้อง EP ที่71วันนี้ทำเยอะเลยค่ะ กระทะใหญ่เลยค่ะพี่น้อง ตอนทอดอะล้นสวดล้นกระทะเลยค่ะ ลูกร้องแล้ว หัวไชเท้าค่ะ หวาน แซ่บๆค่ะพี่น้อง สุดยอดเลยค่ะ มากินนำกันเด้อค่ะเด้อ อร่อย ทั้งต้มจับฉ่ายทั้งแคบหมูค่ะ ลูกฮ้องแล้วค่ะพี่น้อง ฟ้าวกินก่อนเด้อค่ะพี่น้อง อร่อยเนาะ อร่อยมากเลยค่ะพี่น้อง แซ่บนัว
อืม หมดจานแล้วเหรอ
หมดแล้ว หิวข้าว <laughs> จะไปดูน้อง จะไปดูลูกแมว ลูกแมวร้อง อร่อย อร่อยแคบหมูกรอบ เราต้องต้มก่อนนะคะ แคบหมูเนี่ย ต้ม อัตราส่วนถ้าส่วนที่เป็นหนังหมูกับ มันหมูเนี่ย 1 กิโล เราต้องใส่น้ำ2 แก้ว ถ้า2 กิโลก็4 แก้ว น้ำต้องอัตราส่วนพอเหมาะ ถ้าน้ำน้อยเกินไปแคบหมูเราจะแข็งแล้วไม่นุ่ม คือสัมผัสได้เลยค่ะ แข็งแล้วก็ไม่อร่อย แต่อันนี้ดูกรอบๆฟูๆหน่อยค่ะ ฟูมากเลยแล้วก็กรอบอร่อย แซ่บแซ่บ ซดน้ำค่ะพี่น้อง คล่องคอดี กินผักเยอะๆ ผักกาด ผักกาดนะ ผักกาดแล้วก็หัวไชเท้ากินลงไปเลยค่ะ อร่อย ครูพันธุ์กินข้าวหมดก่อนครูฤทธิ์เลยค่ะวันนี้ ครูพันธุ์ชอบกินหัวไชเท้า ชอบกินแครอท มันแซ่บมันหวาน ผักครับ ผักกาดก็หวาน อร่อยมากเลยค่ะ อร่อยสุดจะบรรยาย ก็ต้องขอบคุณ FC ทุกท่านนะคะ ที่เข้ามากดติดตาม กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันขอบคุณหลายๆเลยค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะคมพันธุ์ก็ ขอเป็นกำลังใจให้กับ ทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ประกอบอาชีพสุจริตก็ขอให้ท่านประสบความสำเร็จ ในหน้าที่ที่ทำ ก็คิดสิ่งใดก็ให้สมปรารถนานะคะ ให้ สำเร็จลุล่วงตามเป้าหมาย คนที่ทำช่อง YouTube ก็ให้ประสบความสำเร็จ ให้มีความมุ่งมั่นให้สู้ๆ เพราะว่าไม่มีอะไรที่จะได้มาง่ายๆ โดยที่เราไม่ลงทุนในเรื่องของงบประมาณ สติปัญญากำลังกายกำลังสติปัญญากำลังทรัพย์ทุกอย่างคือการลงทุน เหมือนกับการศึกษาการศึกษาก็ต้องลงทุน เราจึงจะได้ความวิชาความรู้มาค่ะ การศึกษาคือการลงทุนก็คือ ทุกงานทุกอย่างนะ ก็จะต้องใช้งบประมาณใช้ สติปัญญา ความรู้ความสามารถค่ะพี่น้อง ก็คนที่ทำช่อง YouTube ก็ทำตาม ที่ตนเอง มีความรู้ความสามารถหรือว่าถนัด ก็จะประสบความสำเร็จ ก็เหมือนกับว่าเป็นการขยายผลให้กับผู้อื่นได้ นำไปปรับประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ ก็จะเกิดประโยชน์ ก็ คมพันธ์ก็สร้างสรรค์ในเรื่องของถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ค่ะ ก็สืบเนื่องมาจากคมพันธ์ได้เลื่อนวิทยาฐานะเป็นครูเชี่ยวชาญเชิงประจักษ์ สาขาภาษาไทยด้วยค่ะเด้อ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2559 นะคมพันธ์ก็อยากขยายผลให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา แล้วก็ถ่ายทอดเกี่ยวกับวิถีการดำรงชีวิตแบบพอเพียงพอมีพออยู่พอกินเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องเพราะว่าพ่อแม่คมพันธ์ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวน ให้ยึดวิธีการดำรงชีวิตแบบพอเพียง เราจะเพียงพอแล้วก็จะมีความสุขแบบยั่งยืน แล้วก็อย่าลืมในเรื่องของความกตัญญูกตเวที เราต้องดูแลบิดามารดา ดูแลบิดามารดาแล้วก็ผู้มีพระคุณทุกคนเลยค่ะ รวมถึงคุณสามีค่ะคุณสำริดตุลากัน เพราะว่าเขาได้อุปถัมภ์ค้ำชูเลี้ยงดูเรามาทุกอย่าง ถ้าไม่มีบิดามารดาสองมือพ่อสองมือแม่ญาติพี่น้องพี่สาวพี่เขย น้องสาว คุณสามีแล้วก็ลูกหลานคมพันธ์ก็คงไม่มายืนอยู่เนาะทุกวันนี้ นะก็ประสบความสำเร็จได้ก็ด้วยแรงผลักดันจากสมาชิกในครอบครัวโดยเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ ที่เลี้ยงดูเรามานะคะ เดี๋ยวช่วง วันแม่นี่คุณครูพันธ์ก็ต้องกลับไปหาคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ก็ไปดูแล ถึงแม้ไม่เวลาดูแลนิดหน่อย ไม่เล็กน้อยแต่คุณครูพันธ์ก็มีความสุขที่ได้ไปดูแลท่านนะก็จะกลับไป นะในวันแม่นี่ค่ะต้องกลับไปบ้านอยู่ ก็จะถ่ายทำให้กับ FC เราได้ดูว่าครูพันธ์ไปทำกิจกรรมอะไรบ้างที่ชัยภูมินะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่าน พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณเล็กขายิ้มค่ะ ยิ้มแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านค่ะ ให้สู้ๆ อย่าท้อต่อปัญหาอุปสรรคนะเราก็จะสำเร็จ ต้องสู้เลยค่ะ ต้องสู้